สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันมาแล้วหลายสัปดาห์ วันนี้เราก็จะมาสรุปประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวมค่ะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ไปติดตามดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ก็ต้องมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้กันค่ะ ข้อแรกก็คือ นักเรียนจะต้องอธิบายประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวมได้ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองนะคะ ใบงานก็คือนักเรียนจะต้องเขียนแผนผังความคิด ประโยชน์ของการช่วยเหลือตนเองได้ถูกต้องค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยัง ตามครูเก่งไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเรียนนะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองจำได้ไหมคะว่ามีงานอะไรบ้าง งานแรกนั่นก็คือ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนนั่นเอง นั่นก็คือนักเรียนต้องทำไมคะ ช่วยเหลือตนเองได้ในการจัดตารางสอนจัดหนังสือเรียนลงกระเป๋าหนังสือนะคะ นอกจากนี้นักเรียนก็ต้องทำไมคะ ทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนด้วยตนเองได้นะคะ จากตัวอย่างภาพของครูก็คือถ้าเป็นกระเป๋าที่ทำมาจากผ้า ก็ต้องทำไมคะ ซักทำความสะอาดตากแดดให้แห้ง แต่ถ้าทำมาจากหนังก็ทำไมคะ ต้องใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ เช็ดให้สะอาดค่ะ นอกจากนี้นักเรียนก็ต้องทำไมคะ ทำความสะอาดรองเท้านักเรียนจำได้ไหมคะ จากภาพของครูก็คือรองเท้านักเรียนที่ทำมาจากหนังใช่ไหมคะ นั่นก็คือเป็นของผู้หญิง แต่ถ้าเป็นของผู้ชายที่เป็นรองเท้าผ้าใบสีน้ำตาล หรือผู้หญิงที่เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวนักเรียนก็ต้องทำไมคะ ใช่ค่ะ ต้องซักเหมือนกันนะคะ มาดูสิคะว่าทำไมเราจะต้องทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง มีประโยชน์อย่างไร ไปดูประโยชน์กันเลยค่ะ มาดูประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองว่าทำไมเราจะต้องทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะ ข้อแรกก็คือ เป็นการฝึกให้นักเรียนรู้จักพึ่งพาตนเองได้ค่ะ ข้อที่สอง ฝึกความรับผิดชอบและมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ข้อที่สาม เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ข้อที่สี่ เมื่อนักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ นักเรียนก็จะเกิดความภาคภูมิใจที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ และทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายค่ะ มาดูต่อข้อห้ากันเลยนะคะ ข้อห้าก็คือ เป็นการรู้จักใช้สิ่งของเครื่องใช้อย่างรู้คุณค่าและประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ เพราะเรารักษาของใช่ไหม มีการซักล้างทำความสะอาดดูแล ก็ทำให้เราเป็นไงคะ สามารถที่จะใช้งานได้ต่อไปนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนะคะ งานใดที่เราสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ต่อไปไปดูการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวกันเลยค่ะ มาดูหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวจำได้ไหมมีงานอะไรบ้าง อันแรกนั่นก็คือ การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนนั่นเองจำได้ไหมคะ จากภาพนะคะ นักเรียนก็สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ นอกจากนี้ก็มีการล้างจานที่นักเรียนสามารถช่วยเหลือได้นะคะ นี่จากภาพนะคะก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง เรารู้จากขั้นตอนวิธีการล้างจานที่ถูกต้องกันแล้วนะคะ หรือการกรอกน้ำใส่กระบอกนะนักเรียนก็สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้นะคะ ในช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด โรงเรียนเนี่ยให้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำไมคะ ทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว อันไหนที่ช่วยเหลือครอบครัวได้ก็ช่วยแบ่งเบาผู้ปกครองนะคะ ซึ่งการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยก็จะมีประโยชน์นั่นก็คือ ข้อแรกทำให้บ้านเราเป็นไงคะ สะอาดน่าอยู่และเป็นระเบียบนะคะ โดยการที่เราช่วยโดยการปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สอง สมาชิกทุกคนในครอบครัวเกิดความรักและสามัคคีนะคะ เพราะว่ามีการช่วยเหลือกันแบ่งเบาภาระหน้าที่กันในครอบครัวนะคะ ข้อสามค่ะ การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเป็นประจำเนี่ยเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆคนไหนที่อ้วนนะคะ นักเรียนก็ทำไมก็มาช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนะคะ เพื่อว่าเราจะได้เป็นการออกกำลังกายไปด้วย ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงค่ะ ข้อที่สี่เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ แทนที่เราจะทำไมคะ จ้างคนมาทำความสะอาดบางบ้านมีนะคะ อันนั้นก็ที่เขาจ้างนั่นก็คือบ้านเขาหลังใหญ่โตมาก แล้วก็มีคนอยู่น้อย ทำความสะอาดไม่ทั่วถึง ไม่มีเวลาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอยู่บ้านเราเนี่ย หลังเราไม่ใหญ่โตมากเราไม่ต้องทำไมคะ ไม่ต้องไปจ้างเขาให้เสียเงินเราช่วยกันนะคะ เพื่อเกิดความรักและสามัคคีกันค่ะ มาดูการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมกันบ้างนะคะ เมื่อกี้คุณครูพูดถึงการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว และอันนี้เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมที่คุณครูเคยสอนไปแล้วนั่นก็คือ เป็นไงคะจากภาพ อ่า นั่นก็คือการทำความสะอาดห้องเรียน แต่ตอนนี้นักเรียนยังมาทำไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นก็ไปทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ นอกจากทำความสะอาดห้องเรียนอาจจะทำความสะอาดสวนสาธารณะ หรือสนาม หญ้าหน้าโรงเรียนได้นะคะ สวนสาธารณะตอนแต่ในช่วงนี้อย่าเพิ่งออกไปเล่นมากนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงระบาดของโควิด เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยช่วยเหลือครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้าเราสถานการณ์ดีขึ้น เราก็มาทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมกันค่ะ อ่ามาดูประโยชน์สิว่าทำไมเราจะต้องทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมนะ ข้อแรกประโยชน์นั่นก็คืออะไรคะ อ่าเป็นการฝึกนิสัยที่ดีในการรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะ อันที่สองเป็นการสร้างความรัก และความสามัคคีในการทำงานร่วมกันค่ะ สาม ทำให้สังคมน่าอยู่เพราะทุกคนรู้จักช่วยเหลือและพึ่งพาอาศัยกันค่ะ และสุดท้ายทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นดีขึ้นเพราะทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาด เป็นยังไงกันบ้างคะ ทราบประโยชน์ทั้ง สาม ชนิดของการทำงานเพื่อช่วยเหลือ หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือตนเอง สอง ประโยชน์เพื่อช่วยเหลือครอบครัว สาม ประโยชน์คือเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม เมื่อเข้าใจกันแล้วเราก็ไปทำใบงานที่หกกันเลยค่ะ ซึ่งใบงานที่หกก็ไม่ยากนะคะ ที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนแผนภาพความคิดนะคะ มีทั้งหมด หก ช่อง ก็คือมี หก ข้อ ให้นักเรียนเติมนั่นก็คือประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองเท่านั้น เอาแค่อย่างเดียวเลยนะคะ ประโยชน์ที่ช่วยเหลือครอบครัว หรือประโยชน์ของการช่วยเหลือส่วนรวมให้นักเรียน ศึกษามีความรู้ แต่ในใบงานให้เขียนเฉพาะประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดพอนะคะ แล้วนักเรียนก็กะดูความยาวประมาณของแต่ละช่องนะ ว่าอันไหนที่มีข้อความยาวนักเรียนก็เลือกเขียนในช่องที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะ อันไหนที่ข้อความสั้นก็ใส่ในช่องที่เล็กรองลงมานะคะ สำหรับวันนี้ครูเก่งก็ต้องไปก่อนนะคะ มาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ